ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง
Phonics Fun! Hi, my name is ไข่มุก Hi, my name is Dream.
ในช่วงนี้เราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างตัวอักษรในแบบของพวกเรากันค่ะ
Good!
วันนี้ออกัสจะสร้างตัว I N N
Today, I'm gonna make the letter F. And I'm gonna make the letter B. B.
Are you ready?
Yes! Let's make letters!
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะสร้างตัวอักษรแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็มี paper, marker and pencil.
Scissor and color, chopstick and tape. First, we gonna draw the letter on the paper with the pencil.
ใช่แล้วค่ะ เราจะวาดตัวอักษรลงบนกระดาษ
Second, we gonna bold the drawing line with the marker.
ใช่แล้วค่ะ เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิก
Next, we gonna decorate with colors.
เราจะตกแต่งด้วยสี
Then we gonna cut the letter with scissors.
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปเราจะตัดตัวอักษรของเรา เวลาใช้กรรไกรต้องระมัดระวังกันนะคะ
Last, we gonna stick the chopstick to the letter with the tape.
ต่อไปเราจะติดตะเกียบเข้ากับตัวอักษรของเรา And there you have it. ทำไมตัว F ของไข่มุกถึงมีหางสีเหลืองๆด้วยล่ะคะ
มันไม่ใช่หางนะคะ มันคือตีนกบค่ะที่มาจากคำว่าฟิน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วทำไมตัว B ของ Dream ถึงมีฝาด้วยล่ะคะ
เพราะว่าตัว B ของหนูมาจากคำว่าบินแปลว่าถังขยะค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พี่ออกัสก็สามารถทิ้งขยะได้ใช่ไหมคะ ได้เวลาที่พวกเราจะไปเชิดตัวอักษรแล้ว
Let's make words! I've got F. F says
I've got this. In, I, N, in. Let's say together. You said, I said in. In, in.
Fin!
Fantastic!
Dream, it's your turn.
I've got B. B said B.
I've got this. N, E, N, N. Let's say together. You said
B.
I said in.
B.
In.
B.
In. Bin.
Bin.
Billion. แล้วมาสนุกด้วยกันใหม่ในรายการ The Alphabet's Fun
The Alphabet Fun.
มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย